สวัสดีครับนิวหนวดมาแล้วกับสดๆบทไม่มีครับผมแน่นอนนะฮะวันนี้พร้อมมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับผ่านนี่เลยครับมารออยู่ตรงจานดาวเทียมแล้วนะฮะนี่ความสุขความสนุกทั้งหมดวันนี้อยู่ที่นี่แล้วครับผมมีอะไรบ้างตามไปชมเลยครับ
วางอาวุธซะ
เรื่องนี้นะเราจะเห็นพี่อ๊อฟกับแก้มในลุคแบบนี้แล้วก็อีกลุคหนึ่งคือเป็นลุคเครื่องแบบ
ใช่ เป็นเครื่องแบบเป็นชุดปฏิบัติการ
ที่ได้ค่ะ ชุดนั้นคือแบบปกปิดหมดเลยแทบไม่ได้แต่งหน้าเลยเหรอ ตอนเข้าฉากอะสบายชิวๆ
ใช่ คือ มันชิลไหมเหรอชุดมันหนามากนะหนาและร้อนมากเวลาออกแดดเนี่ยชุดมันสีดำเนาะ
ฮะ ฮะ
สีดำมันดึงดูดความร้อน
ดำดูดดำดูด
ร้อนมากแต่มันก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
การแสดงมันจะเล่นยากขึ้นเพราะว่ามันต้องใช้สายตา
อ๋อคือทุกคนจะเห็นแค่ตาเท่านั้น
ถูกต้องซึ่ง
สายตาต้องมุ่งมั่น
ซึ่งเอาจริงใครเล่นก็ได้อะเอาจริงอะ
เขาทำได้ดีมาก
คือเสียงทำไมเสียงดังทำไมไม่แต่มีคนแต่อะไร
แต่ แววตาเราไม่เหมือนใคร
ยังไงอะ
ก้อนเขาเลือกมาแล้วแต่อย่างเนี้ย
ครับ
เขาจะไม่เหมือนใครเห็นไหมถ้าปิดปึ๊บไม่ค่อยเหมือนใคร
เฮ้ยแต่ตาเขาสวยนะ
คือถ้าเกิดสมมติเราเล่นสงสัยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นชุดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแค่แบบ
เล่นเบาๆหน่อย
เบาๆ แต่ว่าใส่ชุดปฏิบัติการปิดตาปุ๊บสงสัยแบบ
ปัดไป อย่างนี้เลยเหรอ
เออมันไม่เห็นปากข้างใน
มันต้องเล่นให้ชัดของพี่อ๊อฟเล่นยังไงพี่5 4 3 2 action ยิงปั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 งปึ้ง สื่อให้ชัด แต่ได้ข่าวมีคนหนึ่งก็ต้องแต่งชุดปฏิบัติการเหมือนกัน คนนี้ดีมากพี่งานดีสุดๆไปเลยนิวบอกนะว่านิวมากองถ่ายนิวอย่ามาเจอคนนี้
ช่วงนี้ร้านปิดอ่ะร้านปิดอ่ะช่วงนี้
นิวไม่อยากเจอใคร ร้านอะไรปิดร้านอะไรปิดแต่คนนี้เขางานดีจริงต้อนรับฟิล์มหน่อยครับผมสวัสดีครับฟิล์ม
ครับผม
ขวาละ ฟิล์มเป็นยังไงบ้างเล่นเรื่องนี้บทบาทคือ
เป็นรองครับรองผู้กำกับใช่ไหมพี่
ครับ
ครับผม
เฮ้ยถามทำไมเนี่ย
ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันไง
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
เอาเป็นโค้ชเหรอ
โค้ช อันนี้เป็น acting coach ของผมเลยครับ
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นละครเรื่องแรกของผมแล้วก็ผมไม่รู้อะไรเลย
ครับ
รู้อย่างเดียว
ยืดอะไรยืดอะไรก่อนเขาชมไปนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นพี่อ๊อฟ
ก็
ฟังก่อนว่าเขาจะด่าแล้วจะชม
เดี๋ยวมันมี
คือละครเรื่องแรกของผมคือผมไม่รู้อะไรเลยการแสดงผมคือมันคืออะไรวะมันคือต้องเล่นยังไงผมก็งงเหมือนกัน
คนที่สั่งสอนเราทุกอย่างก็คือ
พี่กระดุมครับพี่กระดุมครับ
ขอยืมถาดหน่อย
พายุทาน
ซิมเลย
ตอนแรกครับก็จริงๆคนที่สั่งสอนผมได้มากที่สุดก็คือพี่ออฟครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างผมตลอดทุกซีน
ครับ
ใกล้
ครับผม
ด้วยประสบการณ์
ครับ
และบทอ่ะมันท้าทายสำหรับการเล่นครั้งใหม่ของเขาอยู่แล้วนั่นแหละก็เลยแบบว่าต้องให้เขาเล่นให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อะไรให้ใหญ่ขึ้น
แล้วบังเอิญมาเจอพี่กระดุมเงี้ย ต้องข่มเขาให้ลงอ่ะ
โอ้โหยากเลยนะ
แล้วมาเจอน้องอ๊อฟเงี้ย
น้องอ๊อฟมาเจอนักแสดงระดับตำนานอย่างพี่อ๊อฟ
ตำนานเขาตายไปแล้ว
เอาละ
หลักๆแล้วเนี่ยคือผมได้แค่แนะแต่พี่กระดุมเนี่ยคือเขาเล่นให้ดูเลย
ครับ
พอเขาได้ผ่านแบบบท สารวัตรหรืออะไรเงี้ยเยอะกว่าผมอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โห ไม่ต้องเข้าเดือน 6 นะฮะฝนก็ตกพรำๆแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้ฝนมาแล้วนิวหนวดต้องลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าเจอกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ บ่ายโมง 45 นาทีวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ